Happy birthday to you. Look, l o Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. มาค่ะมากินข้าวแรงค่ะบนชั้นสูงสุดนะคะแต่ตอนนี้กำลังเลือกเมนูอยู่แล้วตักกินอะไรดีคะกินอะไรครัเสิร์ฟน้าเป็นแบบปืนตื่นมากไหม,มน,น,หนั่นสักอันนี้น่นหัวแรงสั่งอะไรให้ได้ตักกินนะ จะคล้ายรเดิมปะ้ะคล้าไม่ใช่เป็นคล้ายเดิมแล้วก็จะมีหอยนางรมสดโอ้ป้อไปแล้วทำไมเค้กไม่กินจัเลยอ่ะเค้กสตรอเบอรี่ไอ่แต่ชอบไหมสตรอเบอรี่อะคะชอบเค้กไขเนียเดี๋ยวพึ่งนะคะเดี๋ยวพึ่งนะคะต่อปลนะคบรอเทียรอทุกคนนะคต่อเค้กยกมาขึ้นอุ้ยบนจะ่อเค้กยกมือสองข้างเลยอ่ะแต,ต่ตเราไปต่อเอาวิวะะข้างนอกเนาะ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรามาเป่าเชีกกันที่สิงคโปร์นะครับปี้เบิ่์นเตะเลยต่าลโกหน้านะครับร้องเลยไหมครับร้องเลยดีกว่าซ้อมี้ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you ขอใครเอ,อ่ยวันนี้มาเกิดใครเอ,อ่ยน้องนาลิขอให้เลยตามยิ้มความสุขหน้าถแรงนะคะลูกชิมปะคะ่ะเตาเลยค่ะเลยต้อชอบไหมคะยิ้มสวยละคะ่ะหนึ่งสองชอบอเลต้ชิตอรอเบอร่ให้กองกินดูหน่อยะค่ะชิ้นหนึงโอ้ยอเมื่อคืนตามมาน ก็คือียบดใช่มจ่มันเลยลูกอยู่าเลยชิ้นี้ค่ะโอเคพอไหมพอไหมพอไหมดีดีดูงกินเลยลองบเลยโอเคอร่อยไหมน่าอุ้ยกินด้วยนะไหมคำหนึ่งกินด้วยคำหนึ่งนะเปรี้ยวไหมปัอดอร่อยมากเลย่ะไลท์โอเค แคปเบรมื่อวานนี้นะครับตามจริงน้องเกิด19แต่ว่ามาเป่าล่วงหน้าวันนี้นะครับผมก็ขอให้ลูกสาวคนนี้มีความสุขคราบแข็งแรงให้เอฟซีรักเยอะๆให้เป็ดหมอนลำเสียงดีๆเหมือนแม่ลูกเด้อบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายสุดทุกข์ไวยยิ้มหวานไว้จุ๊บๆเสื้อนอนน้ำพี่งหน่องคนตื่นนอนจ้วงเลยครับแบบนี้แหละค่ะเอาชิมไหมซิมุก็คืออร่อยหรอเนื้อแป้งอร่อยมาก นีน้องมองทีล่ะเจ้าควาวันเกิือไหมอันนี้ไก่หรอลูกหรืออะไรนี่ไม่ใช่ไก่แม้นก็ไม่ใช่ลูกก่อนมเอยอาใหม่กินลูกไก่รับปรนไก่กรอบมาก นี่ไงกบกอบชิ้นลูกบอลชิ้นลูกบอลกรอบมากอืมกรอบไหมครับทั่ไก่ให้ลูกสาวก่อนเด้อให้เจ้าของมันเกิดก่อนเด้อนี่หรอมามีไงครับกรอบๆมาแล้วค่ะกินทั้งของมหวานทั้งไก่มาดิอนุร่มมันเกลืออนุร่มมันเกลืออนุร่มลองหนาหนึ่งมัน กอบไม่ลูกกอบไม่ไกลล่ะอร่อยไหมคะัตายอันอน,ออนี่ไงกรอบ้องอีกกรอบไม่เหนียวนน่อันนี้กรอบขอาแท้เลยนี่ปุกับปุกกับเลยนี่อโอเคนะครับค่ำคืนนี้อีกยาวไกลจ้า